สวัสดีค่ะ มื้ออาหารในภาษาโปรตุเกสเรียกว่า refeição ถ้าอาหารหลาย ๆ มื้อเรียกว่า refeições อาหารมื้อเช้า มื้อเที่ยง มื้อเย็น หลายคนมีข้อสงสัยพูดว่าอย่างไร มาฟังคลิปนี้ค่ะ อาหารเช้า O pequeno almoço O pequeno almoço อาหารเที่ยง O almoço O almoço อาหารเย็น O jantar O jantar ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง แล้วเจอกันคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ